เพียงแต่คุณคิดว่าคนที่จะได้เห็นหนังสือเล่มนี้จะมีสักกี่คน อ่ะ เห็นไหมครับ อนุมานได้ มาเปิดเจอในหนังสือ เอาให้ สุดๆถูกใจกันไป
ยาก็คือทรายใช่ไหมครับ
เอาว่าเป็น
นึก
มันเป็นผลึกแก้วอ่ะ
แก้ว โอ้โห พ่อเท่ายิ้มไหม โอ้โห
อ่ะ ค่อยๆแกะกันไปค่อยๆแกะกันไป นะครับสำหรับคนที่มีข้อมูล อย่างผมอ่ะมันก็ไม่เห็นปุ๊บก็รู้ปั๊บคนอื่นไม่รู้พวกเราก็สามารถรู้ได้ แท้ไหมก่อน
แท้ไหมครับพี่ๆองค์นี้
แท้เพราะอะไรก่อน
อูสุก โอ้โห ปิดตาปูยิ้มหรือเปล่าพี่สุพจน์
อ่ะไม่เป็นไรแท้ไหมก่อน
แท้ เหมือนเอาเนื้อชินมาเทใหม่เลยครับ
อ่ะ นี่ แท้เพราะอายุราวประมาณกี่ปี
โอ้
อายุพระเนี่ยราวประมาณกี่ปี
เนื้อนี้ถ้าเป็นปูบุญก็แท้เลยครับเหมือนขี้นกเขาเป้า
อ่ะนี่
ดูง่ายมากธรรมชาติเก่าเพราะเนื้อ
ประมาณกี่ปี
เก่าแน่100 ปีบวกบวก
โอเค นี่100 ปี นะครับสร้างโดยใช้เนื้อชิน พระกรุแตกหักในอดีตเอามาหลอมเทใหม่ หลวงพ่ออะไรใช้ พระกรุ เอามาหลอมเทบ้างปู่บุญ ปู่สุข และ ปู่ไข่
ปูไข่พี่โอรานพุทธคุณ สวัสดีครับพี่ชาย
แล้วพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ของ เป็นปู่ไข่เนื้อเป็นปู่ไข่ เก่าทันปู่ไข่ จบครับชัดเจน นี่คือพระปิดตาเบญจภาคีของ ประเทศไทย นี่
สวัสดีครับ
นะดังนั้นพระปิดตาหลวงปู่ไข่องค์นี้ พี่สุพจน์ปิด50,000คือเป็นเนื้อ ชิน และพอกผง นี่ พอกผง ผงที่ทำปิดตาท่านนั่นแหละครับ นี่ พอกผงจุ่มรัก โอ้โห ไม่ต้องไปเสียเป็นล้าน จ้าจุกกรูพี่จางมาแล้วนี่ พี่นัทมาหรือยังเพราะพี่ทวีท่านมาแล้วนะ พี่มานะชัยมาแล้ว
โน้ต มีเนื้อนี่ ตะกั่ว
เอามาดิมา อ่ะคุณก็จะได้ไม่ต้องไป นะเอาไป มีหนังสือลง เพียงแต่คุณคิดว่าคนที่จะได้เห็นหนังสือเล่มนี้จะมีสักกี่คน อ่ะ เห็นไหมครับ อนุมานได้ มาเปิดเจอในหนังสือ
เนื้อ นี่ด้วยชิมด้วย
ดูง่ายเลยครับแบบนี้ เก่าถึงยุคแน่แต่ทรงนี้หายากเพราะทั่วทรงทั่วไปเป็นทรงไข่ เพราะทั่วไปเป็นไข่เราถึงจะเจอทรงนี้ยากอ๋อ
มีลงในหนังสือ
ชัดเจน
แค่ของมีน้อย คนจึงไม่ค่อยได้เห็น
เนื้อชินตะกั่วสมัยก่อนใช้ชินตะกั่วในการเทครับ หลังเหมือน นำพระกู้มาเทใหม่ครับแบบนี
พิมพ์เดียวกันเล้ยแหละอันนี้พิมพ์ตรงเปี้ยเลย
แล้วเมื่อมีในตำรา จบไหม
คุกผมจุ่มรักเหมือนปู่ยิ้มหนองบัวเลย
ครับ อย่างนี้ พอเวลามาเปิดแล้วมีในตำราในหนังสือยังมีองค์เดียวเลย นี่อันนี้องค์ที่สองเป็นไง
52,000ผมเช่าโอ้โห
หลักหมื่นกับปิดตาหลวงปู่ไข่
ไม่ใช่
คงจะไม่ได้ แต่แน่ๆคนดูไลฟ์วันนี้คุ้มค่า
ชัดเจนด้วยนะ ดูชัดเจนเลย
เห็นไหมในหนังสือยังมีลงแค่องค์เดียว
ดูง่ายมากๆเลยครับองค์นี้
อ้าวขอคอมเมนต์หน่อยเห็นไหมครับดังนั้น การหาที่ของพระไม่ได้ยากและก็หาได้จริง นี่
ปิดตาแข้งหมอนหลวงปู่ไข่พี่นิทัศน์ขอบคุณมากครับพี่ชาย คืนนี้ใครไม่อยู่พลาดเลยองค์นี้สมบูรณ์มาก
นี่ สมบูรณ์มากด้วยใช่ไหมครับพี่โอคุณ
55,000ผมรับครับ
55,000
โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีพี่อธิจังทุกขังนตานะครับสุดครับปิดตาหลวงปู่ไข่องค์นี้
อ่ะพ่อปานผมพ่อปานผงล้วน
อ่าพวกปาน
เหรียญจปล
จปร อ่ะจปรแท้ๆเนี่ย
หายากมาก
หายากนะ
คนใครสิบางนู้นจะร้อน
ก็ที่แน่ๆคือปู่เอี่ยมเสกอ่ะ
เอี่ยม
อันเนี้ยเป็นเหรียญที่นะ ได้รับความนิยมตั้งแต่ดึกดำบรรพ์
2 นาทีได้ครับพี่ลุยเลยโอ้โห
เหรียญเนี้ยเป็นเหรียญในประวัติศาสตร์
เลือด
นะเพราะว่าเป็นเหรียญที่มีรูปถ่ายอยู่ใน นะโอรสของกรมพระยาดำรงที่แขวน มีรูปถ่าย นี่
โอ้อันนี้สุดยอดอยู่แล้วพี่สุดยอดตลอดกาล
นะครับ
แพงไหม
แล้วเหรียญนี้ประวัติชัดเจน ว่าเป็นเหรียญที่ปู่เอี่ยมวัดหนังเสก
สวยๆประมาณเท่าไหร่พี่
สวยๆก็เป็นหมื่นมานานแล้ว เก๋มันจะไม่คม
2 นาทีอาจารย์
แล้วหลอดตะกรุดเนี่ยที่เขามาเชื่อมต่อเนี่ย ข้างในเป็นจานปู่เอี่ยมวัดหนังหมด
เป็นตะกรุดเลยนะ
เป็นตะกรุด
เนี่ยนะ
อื
โอ้โห
ม
เป็นตะกรุด
สุดจริง
อืม
ประมูลครับประมูล
นี่
ลายมือผู้เอี่ยมหาไม่ได้แล้ว เคยเห็นเขาขายกัน20,000 กว่าครับสวยเต็มฟอร์ม
คือจริงๆอ่ะเหรียญจปรของร.5ที่ปู่เอี่ยมเสก ต้องแพงกว่านี้
เราไปเป็นแสนแน่
จริงต้องแพงนะ
ต้องแพงกว่านี้แต่เหรียญนะไม่ค่อยมีใครขายไง
ไม่ค่อยเจอ
อยู่กับคนใหญ่คนโตหมดครับของแบบนี้เปิดแรกมาเวลาเดินดิ
แต่ไม่ค่อยมีใครขาย
เป็นเหรียญผมตะกรุด
มาแล้วครับเปิดแรก 11,000 บาทเวลาเดินแล้ว
แล้วใครจะขายล่ะก็เหรียญร.5แล้วปู่เอี่ยมเสก
เป็นเหรียญผมตะกรุดเงินเลยตะกรุดเงินเลยนะถ้าเกิด
เหมือนได้ใช้ตะกรุดปู่เอี่ยมอะครับ
มาที่ 11,000 บาทครับเปิดแรกครับเวลาเดินแล้ว อยู่ที่ 11,000 บาทมาที่ 13,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 13,000 บาทครับราคาสุดท้าย
เหมือนได้ใช้ตะกรุดปู่เอี่ยมเสกอะครับ
แหมพี่เอบอกครูรักกูสุกเลย
กูรับกูสุก
มาที่ 13,000 บาทมาที่ 14,500 บาทครับราคาสุดท้ายครับ 14,500พี่ เขียนราคาใส่มือไหมครับอาจารย์
ไม่ได้เขียนให้เอาไปใช้ คอมเมนต์กันได้ คือเหรียญเนี้ย เป็นเหรียญที่น่าแขวนแต่ไม่รู้จะหาของแท้จากไหนที่จะมาให้ได้ใช้เหมือนได้ใช้ตะกรุดปู่เอี่ยมเหมือนได้ใช้เหรียญปู่เอี่ยมอะครับ แล้วที่สำคัญนะ ฮะเป็นเหรียญนะจปรรัชกาลที่5ซึ่งแน่นอนครับพิธีเสก ของเหรียญนะที่ระลึกพระมหากษัตริย์
ปลุกปูเอี่ยมอาจารย์ไม่ได้แล
โอ้ย เหรียญนี้ถือว่าสวยแล้วนะผมเคยเห็นแต่เป็นศึกนะ
้ว จะเป็นรอห้าก็แพงจะเป็นปูเอี่ยมก็แพงจึงไม่ค่อยมีหมุนเวียนส่วนมากจะเจอ
คนไม่ขาย เอาเป็นว่าพุทธคือราคาของพุทธคุณเหรียญเนี้ยเราต้องคูณกันที่หลักหลายหลายหมื่นนะ นะครับจึงบอกว่าพระเนี่ยพระองค์เดียวมีเจ้าของได้คนเดียว
แท้แท้หายากครับหลักหมื่นมานานแล้วได้ทั้งเหรียญได้ทั้งตะกรุดเหรียญสวยเลี่ยมครับ
ผมถามว่าจะซื้อตะกรุดปู่เอี่ยมต้องจ่ายเท่าไหร่
อยู่ที่ 15,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายมาที่ 16,000 บาทแล้วมาที่ 16,000 บาทแล้ว 16,000ครับราคาสุดท้าย
นี่ นะแต่ถ้าใช้ความเก่าในการดูง่ายน้องแชร์ โหลี่เลี่ยมเดิมๆเลย
อยู่ที่ 16,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับคุณค่าควรค่าน่าสะสมมากเลย อยู่ที่ 16,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายครับ
โอ้โหเหรียญนี้เอาแล้ว
มาที่ 16,000 บาทมาที่ 16,200 บาทครับราคาสุดท้าย มาที่ 16,200 บาทแล้ว อยู่ที่ 16,200 บาท 30,000 ก็ไม่แพงครับเหรียญจปร
ต้องบอกว่าตะกรุดปู่เอี่ยมเนี่ยถ้าคุณจะไปหาได้ใช้เนี่ยต้องดอกหนึ่งกี่แสน
โอ้โห มาที่ 16,200 บาทมาที่ 16,500 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่
นี่แหละครับ
17,100 บาทที่พี่วงพันธ์มาที่พี่วงพันธ์ 17,100 พี่ทิเบตมา 17,000 ไม่ทันพี่มา 17,100
100 บาท
เพราะ100 บาท
ปิดไปที่พี่วงพันธ์นะครับ 17,100
เฉียดไป100
เฉียดจี๊ดต้อง100เนี่ย
โคตรถูก
โอ้ ต้องบอกครับว่านี่เป็นเหรียญที่เมื่อไม่มีในวงการก็ไม่มีใครค่อยได้รู้จักกัน
โอ้พี่ชาติพลยังต้องมา 17,500 ไม่ทันนะครับรายการนี
พี่ที่เบ็ดไป 18,000 นุ่น
เบามากๆโอ้โห
เพราะว่าไม่ค่อยมีให้ได้ บอกกันแต่พอบอกแล้วคนจะคิดว่าฉันต้องซื้อตะกรุดปูเอี่ยมดอกละจี 4-5 แสนน่ะ
ยายผมเคยบอกไว้พี่สั่งไม่ได้เข้าใกล้อันนี้
แน่นอนครับ
โอ้โห
การจะได้ตะกรุดปูเอี่ยมต้องเสียเป็นแสนการจะได้ปิดตาปูเอี่ยมต้องเสียเป็นล้าน แล้วเหรียญเนี้ย
ปูไข่ลงมา
รู้แม้จะอยากได้ก็ไม่มีของให้
โอ้โห
เอาพ่อปานก่อน
เพราะปาน
ก่อนจะไปปิดตาเบญจภาคี
แรงจัง
ผงล้วนหนุมานเปลือย
โอ้
นี่ นะเก๋เพิ่มมาอีก100,000
อืม
ยินดีด้วยครับพี่วงมานนี่เก๋เพิ่มให้100,000นะครับ
2 นาที
พูดถึงนะในวงการเขาก็รู้กันว่าผงล้วนเนี่ยเคยเจอในวงการเนี่ยอยู่ประมาณสักไม่เกิน10 องค์ นะฮะ ผงล้วนนะแพงอยู่แล้วเพราะว่านะ เนื้อดินเนี่ยอุดผงหน่อยเดียวไม่มีผงยังถูกกว่ามีผง
เหรียญมีตะกรุดด้วยสร้างให้ใช้จริงๆจปร
โหรอห้านี่
แผ่นนี้หลักแสนครับ
รอห้านี่
มีน้ำมันแบกแท่นโบราณ
นะรอห้าท่านคือผู้ที่นะครับ มีความเชื่อในอานุภาพของ พระเวท
2 นาทีอาจารย์โอ้โห
องค์นี้ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ
ดูไงจัด
พระองค์เดียวมีเจ้าของได้คนเดียว
ผงล้วนพ่อปาน
ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเนื้อดินน่ะให้คุณซื้อองค์ละ500,000น่ะ100 องค์ก็ไม่เท่าผงล้วนองค์เดียวครับ
มาแล้วครับเปิดแรก 20,000 บาทเวลาเดินแล้ว
นะฮะให้ซื้อ100 องค์ก็ไม่เท่าผงล้วนองค์เดียวครับ นี่ฮะ
หลักแสนนานมากแล้ว
ซื้อ100 องค์ก็ไม่เท่าผงล้วนองค์เดียว
มาที่ 20,000 บาทมาที่ 35,000 บาทครับราคาสุดท้าย มาที่ 35,000 บาทครับ ราคาสุดท้าย
โหดูเนื้อ ด้วยความยินดี
พระหลวงพ่อปานศักดิ์สิทธิ์ที่ผงครับผมบอกเลย อยู่ที่ 35,000 บาทครับราคาสุดท้าย
นี่ ต้องบอกว่าอันนี้พ่อปานนะครับครูสลอดเขาโอ้พิมพ์น้ำมันยุคหลัง
เนื้อน้ำมันพี่
มีขอบ
ใช่
นี่อันนี้พิมพ์โบราณผงล้วนพ่อปาน
คูสลอดเนี่ยน้ำมัน
เขาต้องทำผงล้วนปั้นเป็นลูกอมให้ไปลองใช้ก่อน
ใช่
ใช้ได้จริงรู้ว่าผงดี
มีคุดด้วยนะพี่พิมพ์นะ ไอ้เนื้อเนี่ยเคย
มีเม่น
ใช่มีคุดด้วย เคยใครคุดไปมาที่ 40,000 บาทมาที่ 45,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 48,000 บาทครับ
โหเวลาเดินไปนะ
โอ้โห อยู่ที่ 48,000 ครับราคาสุดท้าย
ใครเขาคำไว้ตั้งเท่าไหร่กันแล้วอย่าไปรอถึงตอนสุดท้ายครับ
อยู่ที่ 48,000 บาทมาที่ 52,000 บาทครับราคาสุดท้ายโอ้โหพี่
เนี่ย ต้องบอกว่าแขวนผงล้วนองค์เดียวเนี่ยนะเท่ากับแขวน100 องค์อ่ะเผื่อๆอันนี้อุดได้สักนะ อุดได้สัก50 องค์ได้
แสนมีอยู่แล
พ้ระแบบนี้เขาจะอยู่กับคนที่
ว
เป็นคู่บุญกัน
วัสนาจริงๆนะพี่บอกเลย
นะคู่บุญกันไอ้เจ้าแบงค์เล่นพ่อปานมานาน
ใช่รู้
นี่เจอไม่ถึง10 องค์ครับ
เจอน้อย อยู่ที่52,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับตอนนั้นขายเซียนดังไม่ได้ไม่พิมพ์คุณอะแสนมีอยู่แล้วพี่กิตทัศน์ไอแสนนี่เกินแน่นอนพี่เกินไกลๆด้วยโอ้โห
พระองค์นี้ไม่ได้เขียนราคาใส่มือด้วย
ตายแล้ว หัวจะปวดแล้ว
บวชแล้ว
มาที่52,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่55,000 บาทมาที่55,000 บาทมาที่57,000 บาทมาที่57,000 บาทครับราคาสุดท้ายอยู่ที่57,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ มาที่
เรียบร้อย
57,000 บาทแล้วมาที่ 50,000 โอ้ยพี่อยู่ที่57,000
โอ้ย
บาทครับ568ไม่ทันนะพี่มาที่57,000 บาทดูโคตรง่ายเลยมาที่58,000 บาทครับราคาสุดท้าย
ถ้าป๊อปปานผงล้วนราคานี้
มาที่58,800มาที่58,800 บาทครับราคาสุดท้ายครับอยู่ที่58,800หายากกว่าเนื้อดินเป็นร้อยเท่า
โห
อยู่ที่58,800 บาทครับราคาสุดท้าย
ต้องบอกว่าแบงค์เอ้ย
โอ้โห
ไม่รับพระเอาตังค์ไป10,000ป่ะ
ปิด
น้ำตาจะไหล
โอ้โห ปิด ไป
น้ำตาจะไหลแล้ว
แล้ว
ของที่หายากที่สุด
โอ้โห
ของที่ทรงคุณค่าที่สุดกลับถูกกับราคาด้อยกว่าของที่ มีเป็นแบบ พันๆองค์
ปิดไปที่พี่ โอ้โหปาดกัน500
ปาดกัน500
พี่พีรพันธ์ถาวรครับปิดไปในราคา59,000 บาททวน ราคายังห่างไกลครับสวยๆหลักแสน
มันคือเรื่องของพระแบบนี้นะเขาต้องเอาไว้แขวนใช้แล้วเอาไว้โชว์ในสาย แบบนี้เป็นพระที่ในสายต้องยอมรับว่าคนที่ได้ครอบครองหรือได้แขวน นะเขาเรียกว่า limited top top ของพ่อปาน
หลวงปู่ไข่ต้องมาแล้ว
โหยผมพอพ่อปานราคานี้แล้วนี้ปิดตาเบญจภาคีของเมืองไทย
ครูไข่เชิงเลนมาแล้วพี่
มีในหนังสือ นี่มาตรฐานยอดนิยม
วาสนาผมแล้ววันนี้ได้เห็นหลวงปู่ไข่พิมพ์นี้
ในหนังสือมีลง นี่แล้วก็พอกผงจุ่มรัก ก็ได้ใช้เหมือนเนื้อผงคุกรักองค์เป็นล้านนั่นแหละ
หลักล้านเลย
แต่ อันนี้มีน้อยกว่า
หลวงปู่ไข่ต้องมาแล้วมาแล้วครับพี่โอ้โห
เขียนราคาใส่มือแล้วไม่เขียนไม่ไหวแล้ว
เขียนราคาใส่มือนะพี่นะรายการนี้ จุ่มรักกิ้งผงชัดเจนครับปู่ไข่
ไม่เขียนราคาใส่มือไม่ไหวแล้ว ก็ในหนังสือก็มีองค์เดียวครับคุณอาจจะเจอคุกลักได้เยอะอันเนี้ยถูกจำกัดด้วยปริมาณพระกรุที่มี นะพระกูแตกหักที่เอามาเทเนี่ยมีเท่าไหร่ก็หมดเท่านั้นแบบนี้ดีนอกดีในเพราะในตัวของพระกุฤาษีท่านก็เสกมาก่อนแล้ว
รอคำว่าเริ่มสักครู่นะพี่อนิจังบอกว่าปูไข่ผิวโหดมาก
นะ ครับแล้วได้ใช้ผงปูไข่ด้วยก็คือพอกผงจุ่มลัก
มาแล้วครับเปิดแรก 30,000 บาท เวลาเดินแล้วมาที่ 30,000 บาทครับเปิดแรกครับ
โอ้โหนี่
มาที่ 30,000 บาทครับ
เนอะ อันนี้คือหายากนะมีลงในหนังสือ นะครับชัดเจนนี่เก๋เพิ่มให้100,000นะเก่า พอกผง ถ้าพูดถึงในปิดตาของปูไข่อ่ะอันเนี้ยหายากสุด นะอันนี้หายากสุด นี่ นะเนื้อชิน นะพอกผงจุ่มลัก
อยู่ที่ 30,000 บาทมาที่ 50,000 บาทครับราคาสุดท้าย องค์นี้ดูแล้วไม่ผ่านการใช้งานมาด้วยครับอาจารย์โอ๊ต
ไม่ผ่านการใช้งานเลย
เพิ่งเคยเห็นแท้ๆองค์แรกเลยครับมาที่ 50,000 บาทมาที่ 55,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่
ไม่ผ่านการใช้งานเลยครับ
55,000 บาทครับ มือหนึ่งป้ายแดงเลยโอ้โห
ถูกต้องครับพี่โอคุณ
หิ่งเดิม
ถือยังขนลุกเลย นะครับ
แค่มีพิมพ์ลงในหนังสือก็แพงแล้วครับแบบนี้
มีในหนังสือแล้วก็มีน้อยกว่าเนื้อผงคุกลัก
โอ้โห
เบญจภาคีเมืองไทย ปูไข่เชิงเลน
อยู่ที่ 55,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
นี่ใส่ราคาอะไรกันอยู่ครับใส่ราคา อะไรกันอยู่ผมไม่เข้าใจครับพระองค์เดียวมีเจ้าของได้คนเดียวผมเขียนราคาใส่มือไปแล้ว
แสนมีแน่
เนี่ย เอาง่ายๆนะคุณใส่ราคาปิดตาปูไข่ตอนเนี้ย ยังถูกกว่าพระใหม่ๆเลย
มาที่ 55,000 บาทครับมาที่ 56,000 บาท
โอ้ย
มาที่ 56,000 บาทมาที่ 58,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 58,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ อยู่ที่ 58,000 บาทครับ
พระองค์เดียวมีเจ้าของได้คนเดียว
โอ้
นี่แล้วลงหนังสือยืนยันชัดเจน นี่
อยู่ที่
แต่ราคาที่คุณเสียดายตังค์ไม่ได้เสี
58,000 บาทครับราคาสุดท้ายพี่มาที่ 59,800 บาทที่พี่ณัฐวุฒิ
ยดายตังค์ไม่ได้
มาที่พี่ณัฐวุฒิ 59,800 บาทครับราคาสุดท้าย
เสียดายตังค์ไม่ได้กับพระแบบนี้ครับ
โอ้พี่ อยู่ที่ 59,000 บาทมาที่ 60,000 บาทที่พี่โอรันมาที่ 63,000 บาทครับราคาสุดท้ายที่พี่ณัฐวุฒิครับ ปิดไปที่พี่ณัฐวุฒินะครับ 63,000 บาททวน
โอ้พี่นัท แล้วพี่นัทเป็นคนที่มีพระปูไข่ด้วยทั้งปิดตาปูไข่
ใช่ สุดจริง
แบบนี้ชัดเจน นะครับ แบบนี้ชัดเจน เอาหนังสือมา นี่ หนังสือหลวงปู่ไข่เล่มนี้
ยินดีด้วยครับพี่ป๋อ
นี่ครับ องค์ในหนังสือเนี่ย ยังไม่สวยเท่าองค์นี้เลยนะ นี่องค์ในหนังสือยังไม่สวยเท่าองค์นี้เลยครับ ครับ คือใช้เนื้อชินของพระกุแตกหักมาหลอมเท พอผ่านมาเป็นร้อยปีท่านก็เก่า เนี่ยเก่าเร็วกลับไปเป็นแบบนี้ครับ โอพินัทวุฒินะฮะ